เศรษฐกิจช่วงนี้นะครับ แล้วก็มีอะไรดีๆอย่างนี้มาในช่วงนี้ก็เป็นอะไรที่น่ายินดีมากครับ
ก็ตกใจนะ แล้วก็ดีใจด้วยที่บอยรถบ้านจัดกิจกรรมแบบนี้มีแคมเปญอย่างเงี้ยดีครับ
ได้รับทองคำสองสลึงนะคะ
จริงนะพี่ที่เป็นบอยรถบ้านอ่ะดีกับผมมากเลยตั้งแต่วันไปขายจนจนจนดูแลหลายการขายถือว่าดีมากเลยผมถ้ามีอะไรนะผมขาดเหลือรถนะผมไปที่บอยรถบ้านแน่นอน
สวัสดีค่ะ ลูกแก้วบอยรถบ้านนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ แก้วจะพาทุกคนไปมอบทองให้กับลูกค้าที่เป็นผู้โชคดีนะคะ ของรางวัลโปรโมชั่นนะคะ ประจำเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา ซึ่งของรางวัลนะคะ อยู่ในมือแก้วเรียบร้อยแล้ว นั่นก็คือทองคำสองสลึงนั่นเองค่ะสำหรับโปรโมชั่นเดือนที่ผ่านมานะคะ บอกเลยว่าได้รับกระแสตอบรับมาอย่างดีมากๆนะคะ ถ้ายังไงแล้วฝากทุกคนติดตามคลิปนี้ด้วยนะคะ แก้วจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศการมอบกันค่ะ ตามไปเลยค่ะ
ก็รู้สึกดีใจนะครับ เพราะว่าเต็นท์บอยรถบ้านผมก็ทำงานกับแกมาประมาณสิบปีแล้วนะครับ ก็รู้สึกดีใจครับ
ก็ดีใจครับเศรษฐกิจช่วงนี้นะครับ แล้วก็มีอะไรดีๆอย่างนี้มาในช่วงนี้ก็เป็นอะไรที่น่ายินดีมากครับ
ก็ตกใจนะ แล้วก็ดีใจด้วยที่บอยรถบ้านจัดกิจกรรมแบบนี้มีแคมเปญอย่างเงี้ยดีครับ
ใครสนใจที่จะขายรถเต็นท์พี่บอยรถบ้านเนี่ยเขาให้ราคาดี ราคาสูง คนไหนที่ต้องการซื้อ หรือว่าหารถมือสองใช้ ลองแนะนำมาที่เต็นท์เนี่ยครับ รถคุณภาพดีครับ
พอติดต่อไปปุ๊บพี่เขาก็ติดต่อได้เร็วมากครับ ให้ราคาดีแป๊บปุ๊บเป็นกันเองมากครับ ก็โอเคมากครับ
ทีมงานดีมาก แนะนำดีมากอะไรดีมาก ถ้าใครมีรถที่ว่าอยากจะขายมาฝากขาย แนะนำให้มาที่บอยรถบ้านเลยครับ